สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หากฟังสิ่งที่ไม่ดีต่อใจนะคะ อย่าเก็บไปคิด อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้รับแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาทำนายดวงในหัวข้อเรื่อง ความรู้สึกภายในใจเขาที่ไม่กล้าบอกคุณ โดยมีตัวแทนนะคะ 3 กองให้เลือกนะคะ อันแรกนะคะเป็นเครปอันนี้ค่ะ อันที่2นะคะ เป็นเค้ก และอันที่3นะคะ เป็นถ้วยไอศครีมแบบนี้ค่ะ ให้หลับตาทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ลืมตามานะคะ ของชิ้นไหนที่สะดุดตาสะดุดใจให้เลือกกองนั้นนะคะ แม่หมอจะให้เวลา 5 วินาทีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ตัวรูปเครปนี้นะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ออกมาแล้ว 10 ใบนะคะ ได้ไพ่ The Emperor Eight of Pentacles Seven of Swords Eight of Wands Five of Swords Nine of Wands Eight of Swords Seven of Cups The Chariot Ace of Pentacles หัวข้อวันนี้นะคะ ความรู้สึกภายในใจเขาที่ไม่กล้าบอกคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคือเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมเลยนะคะ ทั้งหน้าที่การงานนะคะ ตำแหน่งทางสถานะทางสังคม สถานะทางการเงิน เขามองว่าคุณเป็นคนที่พร้อมในทุกๆด้านเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อเหมือนเขามองตัวเองกลับไปแล้วเนี่ย เหมือนเขาก็แอบน้อยใจนะว่าเขายังมีอะไรที่ไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับคุณอีกมากมายหลายสิ่งเลย เขายังจะต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่าง เพื่อจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนะคะ เพื่อในการสร้างตัวตน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องฐานะทางการเงินการงานให้มั่นคงมากพอที่เขาจะรู้สึกว่าเท่าเทียมกับคุณได้นะคะ แต่ไม่ว่าเขาจะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคอย่างไรก็ตามนะคะ มันจะหนักหนาสาหัสหรือใช้เวลาแค่ไหนก็ตามนะคะ เขาก็จะทำมันนะคะ เขาก็จะต่อสู้นะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งความคู่ควรกับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ในที่นี้นะคะ อาจเป็นคนไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะ หรือว่าอาจอยู่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนที่อยู่ใกล้กันแล้วก็ ไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้นะคะ ในที่นี้แล้วก็คนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ รักความยุติธรรมรู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดนะคะ แล้วก็เขาคนนี้มีความคิดคาดหวังอยู่ในใจเสมอเลยว่าเขาอยากจะมามอบความรัก มามอบเงินทองของมีค่ามามอบความสุขให้กับคุณในสักวันหนึ่ง โอกาสและการเริ่มต้นใหม่จะต้องเกิดขึ้นในวันนั้น เขาคิดในใจอยู่เสมอว่าคุณคือ การเริ่มต้นที่เขารอคอยนะคะ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม เขาจะฝ่าฟัน เขาจะต้องเดินทางมา เขาจะต้องทำมันให้สำเร็จ คุณคือกำลังใจ คุณคือความฝัน คุณคือเป้าหมายนะคะ ที่จะทำให้เขาเนี่ยต่อสู้ฝ่าฟันและผลักดันตัวเองนะคะ เพื่อให้ถึงวันนั้น วันที่เขานะคะจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในความรู้สึกให้เขารู้สึกว่าเขาคู่ควรกับคุณ เพราะคุณคือคนที่เพียบพร้อมสมควรที่จะได้รับทั้งความสุขนะคะ สิ่งของมีค่า แล้วก็ สถานภาพทางสังคมที่ทัดเทียมกันนะคะ ขอเวลาเขานะคะในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เขา บอกว่าเขาฝากมาบอกว่า ขอเวลาหน่อยนะคะ ให้เขาค่อยได้ทำสิ่งที่เขาฝันไว้นะคะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ย สำเร็จนะคะ เป็นดั่งใจเขาเนี่ย เขาจะมามอบความรักให้คุณ เขาจะมาขอการเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะคะ รอการเดินทางนะคะ รอความสำเร็จของเขาก่อนนะคะ นี่ก็คือความรู้สึกภายในใจเขานะคะ ที่ไม่กล้าบอกคุณนะคะ ยังไงแม่หมอขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ได้ลงคลิปในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกเค้กนะคะ ไพ่กองที่2นะคะ แม่หมอได้เลือกไพ่ไว้แล้ว 10 ใบนะคะ คุณได้ Wheel of Fortune King of Pentacles The Emperor Eight of Pentacles Seven of Swords Six of Cups Eight of Wands The Empress Nine of Pentacles Eight of Swords วันนี้นะคะ หัวข้อความรู้สึกภายในใจเขาที่ไม่กล้าบอกคุณ เขาคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เขาคือ คุณคือความโชคดี เขารู้สึก ดีใจเหลือเกินที่ชีวิตนี้ได้รู้จักคุณนะคะ เหมือนคุณเป็นของที่สวรรค์ส่งมานะคะ ช่างมีค่าเหลือเกินนะคะ ดีใจเหลือเกินที่ได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งคนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะ เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อาจมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มีอำนาจวาสนา แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ มีความร่ำรวย ในที่นี้นะคะอาจจะหมายถึงการที่เขามีอายุที่ห่างจากคุณเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณมาก หรือว่าอายุใกล้เคียงกันแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงนะคะ ส่วนความในใจนะคะที่เขาไม่กล้าบอกคุณ เขาก็คงยังไม่กล้าบอกอยู่อย่างนั้นนะคะ คงให้เก็บเป็นความลับอยู่ในใจนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะด้วยวุฒิภาวะนะคะ ที่เขามีความเป็นผู้นำแล้วก็จะเป็นที่นับหน้าถือตานะคะ ในหลาย ๆ อย่างใน วงสังคมหรือในหน้าที่การงานนะคะ เขาก็คงทำได้แต่ขอมองคุณไปก่อนนะคะ แต่สักวันหนึ่งที่เขามั่นใจนะคะ ว่าความรู้สึกเนี้ยหรือว่าเซนส์สัมผัสในจิตใจเขาที่เขารู้สึกดีรู้สึกชอบคุณเนี่ย แน่นอนแหละเขามั่นใจเต็มมากพอแล้ว เขาจะพุ่งทะยานนะคะ เขาจะมาหาคุณแน่นอนนะคะ เขาจะก้าวเข้ามาเริ่มความสัมพันธ์นะคะ จะมานำความสุขนะคะ ความเริ่มต้นความมั่นคงนะคะ ความมั่งคั่งความสำเร็จและความทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงามนะคะนำมาสู่คุณอย่างแน่นอนนะคะ King of Pentacles นะคะ คนคนนี้คือถ้ามั่นใจแล้วนะคะ จะมอบแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับหญิงที่เธอรักหรือชายที่เธอรักอย่างแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ขอดูไปก่อน ขอศึกษากันไปก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เขาจะมามอบความสุข มามอบความสัมพันธ์นะคะ ที่มันดีที่สุดให้กับคุณนะคะ เพราะคุณคือ The Empress ของเขานะคะ คือผู้หญิงนะคะที่เขามองไว้ ถึงการเป็นครอบครัวนะคะ เป็นผู้หญิงที่เป็นจักรพรรดินีนะคะ อยากให้เป็นแม่ของลูกเลยทีเดียว อยากแต่งงานด้วย อยากมีอนาคตร่วมกันนะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจเขาคือความโชคดีของเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะได้แต่คิดไว้ในใจนะคะ ก็ทำฟอร์มนิ่งไปก็คิดอะไรมากมายรู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ขออยู่เฉยๆไปก่อนนะคะ อย่าคิดรู้สึกอย่างไรก็อยู่ ให้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้ความรู้สึกของเขาชัดเจนขึ้น แล้วก็เมื่อวันหนึ่งที่เขาพร้อมในการตัดสินใจนะคะ เขาจะพุ่งทะยานมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือความในใจของเขานะคะ ที่เขาไม่กล้าบอกคุณค่ะ วันนี้แม่หมอก็จบคำทำนายนะคะ ของไพ่กองที่ 2 หรือว่าเค้กนะคะ ยังไงขอกำลังใจให้แม่หมอด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะสำหรับการทำนายในวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ หรือว่าไอติมถ้วยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้แล้ว 10 ใบนะคะ ได้ Three of Swords Ten of Swords Queen of Wands Knight of Wands Eight of Cups Justice Six of Wands The Devil The Magician Ace of Cups วันนี้ในหัวข้อความรู้สึกภายในใจเขาที่ไม่กล้าบอกคุณ ตามหน้าไพ่นะคะ แม่หมอขออ่านเป็น สองเคสสองกรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ย เขาเนี่ยเจ็บปวดเสียใจผิดหวังเสียเหลือเกินตอนนี้นะคะ เหมือนดาบปักหลังเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ คุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว มีคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว หรือตัวเขาเองที่เป็นฝ่ายที่ มีสถานะ อยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นได้ คือความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ ความรู้สึกครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้อะค่ะ มันมีแต่ความเจ็บปวดหัวใจนะคะ เขาก็ต้องเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องก่อนนะคะ ก็คือ อะไรก็ตามที่ผิดศีลธรรมนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ยับยั้งชั่งใจนะคะ การกระทำที่แสดงออกไปคือไม่ เขาก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ภายในใจจะเจ็บปวดเหลือเกิน อยากสานสัมพันธ์ อยากมีโอกาสได้เริ่มต้นกับคุณนะคะ อยากให้คุณเป็นความรักของเขานะคะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งนะคะ แต่ด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วว่ามันไม่ดี มันผิดศีลธรรม หรืออะไรก็ตาม ถ้าทำแล้วทุกข์จะมากกว่าสุขนะคะ เราจะไม่ทำ เราจะต้องหยุดความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ความรู้สึกจะเจ็บปวดแค่ไหน พยายามจะหยุดความรู้สึก หยุดความสัมพันธ์นะคะ ไม่ไปต่อนะคะ ทุกอย่างหยุดนิ่งชะงัก ถึงแม้ในใจจะหวังว่าสักวันอยากจะเดินหน้าไปหาคุณให้ได้นะคะ เขาได้แต่หวังไว้ลึกๆ ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์นะคะ หรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามที่ทำให้ คุณและเขาสามารถที่จะคบหากันได้นะคะ ไม่ติดคอมมิตเมนต์ หรือว่าถ้าเหมือนง่ายๆว่าคิดว่าถ้าคู่กันแล้วกันจริงๆ ในอนาคตยังไงก็ต้องวนมาเจอกันอีกครั้ง จะต้องเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับเราได้สักวันน่ะ ถ้าเราเป็นคู่กัน เขาก็คิดแบบนี้นะคะ แต่ว่าสถานภาพตอนนี้ก็ได้แต่คอตกยอมรับสภาพ แล้วก็เดินหันหลังนะคะ ให้กับความทุกข์ แล้วก็ยอมรับความจริงด้วยความพ่ายแพ้นะคะ ว่าเราอาจจะเจอกันช้าไป หรือว่าความรักนี้ไม่สามารถนะคะ ที่จะทำให้มันชัดเจนหรือเป็นรูปธรรมหรือไปต่อได้นะคะ กับกรณีที่2นะคะ คือคุณคบหากันเป็นแฟนกันนะคะ แล้ว มีความทะเลาะกันตัดจบในความสัมพันธ์นะคะ ด้วยการบอกเลิกกันไปนะคะ ด้วย แฟนของคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างใจแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ ตัดสินใจแล้ว แล้วก็มีความเด็ดขาดที่จะ ไม่เอาแล้วตัดจบ คุณก็ยังคิดลึกๆหวังลึกๆว่าคุณก็ยังอยากจะง้ออยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ขอให้คุณตัดสินใจใหม่ได้ไหมนะคุณยังหวังว่าเราเนี่ยจะได้มีความสัมพันธ์กันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะยังมีความหวังว่าคุณน่ะจะให้อภัยนะขอให้เรามาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งได้ไหมในใจฉันน่ะยังคิดถึงยังโหยหาคุณอยู่เสมอเลยคุณน่ะยังมาเป็นความรักในวันที่รู้แล้วว่าเสียไปเจ็บปวดแค่ไหนวันที่ไม่มีเนี่ยทุกข์แค่ไหนนะคะขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมให้โอกาสได้ไหมให้โอกาสการตัดสินใจ กับความรักครั้งนี้อีกครั้งได้ไหมนะคะเขาก็ได้แต่เฝ้ารอคอยการตัดสินใจนะคะว่า ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหมคุณจะเปลี่ยนใจไหมนะคะความรักครั้งนี้จะเริ่มต้นอีกครั้งได้ไหมนะคะตอนนี้ก็คือได้แต่อมทุกข์เศร้านะคะรอคอยนะคะว่าอนาคตจะเป็นไปอย่างไรก็เหมือนกับใช้สุภาษิตว่าลูกไก่ในกำมือก็เป็นได้นะคะคือคุณคือผู้ควบคุมสถานการณ์ต่อไปจากวันนี้แล้วนะคะว่าเขาจะต้องเจ็บปวดอย่างนี้อีกตลอดไปและไม่มีโอกาสหรือว่าจะเกิดปาฏิหาริย์นะคะคุณจะให้โอกาสเขานะคะได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นความในใจนะคะที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอทำนายไพ่กองที่3นะคะหรือว่าไอติมถ้วยจบลงแล้วนะคะยังไงก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปดีๆมาลงให้ดูกันทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ